ครับวันนี้ก็จะพามารับชม การถอดจานไฟของ Honda G สองร้อย นะครับ ก็เริ่มจากถอดน็อตเบอร์สิบครับ มีอยู่สามตัวนะครับ ครับถอดออกมาแล้วก็จะ เจอกับใบพัดลมสีขาวนั่นนะครับ ก็ถอดออกมาได้เลยครับ ครับนี่ครับ แล้วก็จะมาเจอจานไฟนะครับ จานไฟนี้ผมจะใช้ ถอดด้วยวิธีการใช้บล็อกลมยิงนะครับ เป็นบล็อกเบอร์สิบเก้าครับ ครับก็ถอดออกมาแล้วครับ ก็ถอดง่ายครับ ไม่ต้องมีการล็อก มันก็ทำให้ง่ายขึ้น คราวนี้ก็จะมาติดกับ การดูดนะครับ การดูดเอาจานไฟออกครับ นี่ครับ ผมมีเครื่องมือพิเศษครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนตอนท้ายนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็เอาใช้น็อตของมันนี่แหละครับ เบอร์สิบครับ ขันยึด ครับ แล้วเดี๋ยว ก็ใช้ประแจขันก็จะออกมาง่ายๆเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ ขันให้แน่นครับ ยึดสามตัวให้แน่นครับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ หมุนให้ให้ชนนะครับ ให้ยันไว้ แล้วไขออกครับ นี่ครับ จะออกยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ถอดครับ ครับ เดี๋ยวขอใช้คอม้าหน่อยครับ นี่ครับ คอม้าล็อกไว้เลยครับ คราวนี้ก็จะง่ายขึ้นครับ นี่ครับ เหยียบไว้ครับ แล้วคราวนี้ง่ายเลยครับ นี่ครับ หลุดแล้วครับ ครับ แล้วก็ค่อยๆล้างออกมาครับ ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ จานไฟ Honda G สองร้อย ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหน้าทองขาวนะครับ ก็จำเป็นจะต้องถอดจานไฟนะครับ เพราะว่าจะทำการขัดหน้าทองขาวนะครับ ตัวนี้อาการไฟไม่ออกครับ ก็ปัญหาที่หน้าทองขาวครับ ที่เจอกันประจำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำเองครับ ก็นี่ครับ แบบนี้นะครับ มีน็อตตัวผู้ตัวใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ดันครับ นี่ครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตัวเมียครับ เชื่อมติดกับ น็อตตัวเมียสามตัวครับ ก็เอาไป mark ไป mark กับจานไฟนะครับ ว่าเราจะเชื่อมตำแหน่งไหนครับ นี่ครับ แล้วก็เชื่อมให้รอบให้แข็งแรงเลยครับ แล้วตัวนี้ไว้ใส่เอาไว้เอาไว้ดันไปดูดจานไฟออกนะครับ มันจะเป็นหน้าที่ดันเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ทำไม่ยากครับ ก็ก่อนจะทำก็เอาน็อตมามาวางเทียบครับ ทาบไปเลยครับ มันจะมีอยู่สาม สาม สามรูนะครับ ที่จะใส่น็อต ก็วางทาบแล้วก็แท็กครับ แท็กแล้วก็มาเชื่อมข้างนอกนะครับ นี่ครับ จะใช้เบอร์สิบของน็อตของมันเองนะครับ ยึดกับอุปกรณ์พิเศษของผมนะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ ก็ ถือว่า